สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องวันนี้ภาวนาบทสดุดีที่ แปดสิบห้า คำอธิษฐานภาวนาเพื่อสันติภาพและความยุติธรรม ครับก็ขอเชิญพวกเราภาวนาพร้อมกันนะครับ ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงพระกรุณาต่อแผ่นดินของพระองค์พระองค์ทรงนำยาโคบที่เป็นเชลยกลับคืนมาทรงอภัยความผิดแห่งประชากรของพระองค์และทรงลบล้างบาปทั้งมวลของเขา พระองค์ทรงระงับพระพิโรธทั้งหมด และทรงถอนความโกรธร้อนแรงของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น โปรดนำข้าพเจ้าทั้งหลายกลับมาสู่สภาพเดิม โปรดทรงระงับพระพิโรธที่ทรงมีต่อข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระองค์จะกริ้วข้าพเจ้าทั้งหลายไปตลอดกาลหรือ จะทรงเก็บพระพิโรธไว้ตลอดทุกยุคทุกสมัยหรือ พระองค์จะไม่ประทานชีวิตแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอีก เพื่อให้ประชากร ของพระองค์ร่วมยินดีในพระองค์หรือ ข้าแต่พระยาเวห์โปรดทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นด้วยเถิด ข้าพเจ้ากำลังฟังอยู่ว่าพระองค์จะตรัสว่าอะไร พระยาเวห์จะทรงประกาศสันติภาพแก่ประชากรของพระองค์แก่ผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ขอเพียงอย่าให้เขาทำสิ่งโง่เขลาอีกถูกแล้วความรอดพ้นอยู่ใกล้ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์จะอยู่ในแผ่นดินของเรา ความรักมั่นคง และความซื่อสัตย์จะพบกัน ความเที่ยงธรรมและสันติจะสวมกอดกันความซื่อสัตย์จะปรากฏขึ้นจากแผ่นดินความเที่ยงธรรมจะเยี่ยมหน้าจากสวรรค์ ใช่แล้วพระยาเวห์พระองค์จะประทานฝนเป็นพระพรและแผ่นดินของเราก็จะได้รับผลเก็บเกี่ยวมากมาย ความเที่ยงธรรมจะเดินนำหน้าพระองค์เบิกทางให้ทรงพระดำเนิน ครับพี่น้องเป็นภาวนานะอธิษฐานภาวนาเพื่อสันติภาพเพื่อความยุติธรรม ดูเหมือนจะเป็นคำภาวนาที่วอนขอพระพรต่างๆแล้วก็เต็มไปด้วยความหวังที่จะได้รับพระพรนั้นนะครับประชาชนประชากรชาวอิสราเอลนั้นก็ใช้คำสดุดีบทนี้ ทูลขอพระเจ้าและนึกถึงความโปรดปรานที่พระเจ้าที่เคยมีต่อพวกเขา และ สิ่งที่ ทำให้พวกเขาได้รับมามากมายนั้น และในเวลาเดียวกันก็คิดถึงการที่พระองค์ทรงอภัยความผิดที่เขาทำในอดีต ก็ ที่พระองค์อภัยให้กับพวกเขานั้น แล้วก็อธิษฐานด้วยความมั่นใจว่าพระองค์จะไม่ทิ้งจะไม่พระพิโรธจะได้ทรงดูแลเขาตลอดไปตามประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นนั้น พี่น้องใน พวกเราที่เป็นคริสตชนในสมัยนี้นั้นเอ่อเราก็ถือว่าการเสด็จมาของพระคริสต์เจ้าเนี่ย การบังเกิดมาของพระเยซูเจ้าเนี่ยทำให้ความหวังอย่างนี้ ความ เมตตาอย่างนี้นั้นเป็นความเป็นจริงที่สัมผัสได้ในองค์พระคริสต์เจ้าใช่ไหม ก็ เป็นพระคริสต์เจ้าเองที่ ทำให้เรา นั้น มีกำลัง เป็นโอกาสที่เราจะต้องออกแรงเป็นโอกาสที่เราจะทำให้ความหวังหรือว่า เป้าหมายในชีวิตนั้นสำเร็จโดยสมบูรณ์ได้ในโลกสมัยนี้ ดังนั้นเองจึงเป็น พันธกิจของพระศาสนจักรเป็นวิถีทางของพระศาสนจักรและของเราที่เป็นคริสตชนแต่ละคนที่จะ มุ่งหน้าก้าวไปดำเนินชีวิตไปให้ ความรักความเมตตาของพระองค์เป็นที่รู้จักทั่วไปในโลกนี้นะเราจึงมีหน้าที่ของการเป็นประจักษ์พยานหน้าที่ของการเป็นแบบอย่าง หน้าที่ของการเป็นคนดีนั่นเอง นะเป็นคนดีในฐานะที่มีพื้นฐานจาก คำสอนจากความรักของพระเป็นเจ้าใช่ไหมเราได้รับความรักจากพระเป็นเจ้ามา รักเราในรูปแบบต่างๆให้เรามี คุณพ่อคุณแม่มีลูกมีหลานมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงมีหน้าที่การงานทำมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตปัจจุบันเนี่ยและ นั่นเองเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ขอบคุณพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราจะต้องโมทนาคุณพระองค์และก็ ทำให้ ผู้อื่นนั้นได้รู้จัก ความรักของพระองค์อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ขอเราทุกคนนะครับจะได้มั่นใจและได้ใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นก้าวไปด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความ บักบั่นมุมานะพยายามไม่ใช่ไม่ใช่ไปเรื่อยๆเฉยๆเรื่อยเปื่อยไปไม่ใช่แต่ว่าไปด้วยความพยายาม เราต้องออกแรงนะถึงบอกว่าเออพระเยซูมาแล้วช่วยเราแล้วให้รอดแล้วไม่ใช่คือเราต้องออกแรงด้วย เราต้องมีส่วนร่วมกับพระเยซูในการกอบกู้โลกของเราด้วยนะให้ความไม่ดีต่างๆมันหมดไป ให้เอาง่ายๆเนี่ยเอาในประเทศชาติของเราก็ได้ในบ้านเมืองของเราเนี่ยทำยังไงให้บ้านเมืองของเรามีความยุติธรรมมากขึ้นเรียกร้องให้ความยุติธรรมก่อนเสร็จแล้วก็ทำยังไงต้องจะให้มีความรักมากขึ้นให้มันสูงกว่าความยุติธรรมเนี่ยทำยังไงใช่ไหม ในโลกในประเทศชาติของเราในสังคมของเรา เเรา ภาวนาขอให้มีความยุติธรรมจริงๆและก็นอกเหนือจากความยุติธรรมแล้วให้มีความรักพร้อมที่จะ เพิ่มเติมคุณค่าของชีวิตมนุษย์นั้นให้มากยิ่งยิ่งขึ้นนี่คือ สิ่งที่เราปรารถนาและก็เป็นหน้าที่ที่พระบิดาเจ้าที่พระเยซูเจ้ามอบหมายให้เราทุกๆคนนะครับอันนี้สิ่งสำคัญด้วย นั้นขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด